Cyberbully พฤติกรรมร้ายทำลายชีวิต Cyberbully คืออะไร และเราจะทำยังไงเพื่อไม่เผลอไปรังแกคนอื่นค่ะ So what is cyberbullying? According to UNICEF, cyberbullying is bullying with the use of digital technologies. It can be on social media, gaming platforms, messaging platforms, or on your mobile phones. It is repeated behavior aimed at scaring, shaming, or angering those who are targeted. ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยติดอันดับ สอง ของโลกในการ Cyberbully ผ่านโซเชียลมีเดีย จากสถิติของสถาบันแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลเผยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กและเยาวชนไทยเจอภัยคุกคาม ล่อลวง และการกลั่นแกล้ง จากโรงเรียนและบนโลกอินเทอร์เน็ต เป็นอันดับต้นๆของเอเชีย และเจอว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กไทยมองว่า Cyberbullying เป็นเรื่องปกติ ส่วนอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของเด็กไทยก็มองว่า Cyberbullying เป็นเรื่องสนุก ประเภทของ Cyberbully มีแบบไหนบ้าง แบบที่หนึ่งนะคะคือ intentional แบบที่เราตั้งใจ แบบนี้นะคะก็จะมีแชร์ด้วยคลิป การที่เราตั้งใจโพสต์เพื่อให้คนอื่นอับอาย การที่เราหลอกลวงคนอื่น การที่เราสวมรอยเป็นคนอื่น การที่เราสร้างกลุ่มมาโดยเฉพาะนะคะเพื่อโจมตีคนอื่น หรือว่าการแบล็กเมลก็ตาม แบบที่สองนะคะคือ unintentional การที่เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคนอื่น แบบนี้นะคะก็คือการโพสต์รูปโดยที่เราไม่ได้เช็คอินกับเพื่อนก่อนว่าเออเธอรูปอันนี้โอเคไหมฉันขอโพสต์ได้ไหม หรือว่าการที่เรามีการล้อเล่นมี inside joke กันระหว่างกลุ่ม แต่ว่าสำหรับคนที่อ่านไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะคะ หรือว่าการที่เราแชร์ข่าวข้อมูลที่มันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เท็จจริงค่ะ การล้อเล่นกับการบูลลี่แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันที่เจตนาค่ะ เวลาที่โพสต์มีเจตนาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกไหม ทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาเจ็บใจ ทำให้เขารู้สึกอับอาย หรือว่าทำให้เขารู้สึกโกรธไหม และที่สำคัญเวลาที่เราโพสต์ข้อความนั้นเราโพสต์ซ้ำๆหรือเปล่า แล้วทำไมฟ้าใสถึงนำเสนอ Cyberbully เพราะว่าฟ้าใสเคยโดนค่ะ คนอื่นบอกว่าฟ้าใสอ้วน body shaming บอกว่าฟ้าใสเป็นโครงฝรั่ง เป็นคนที่หน้าฝรั่ง เป็นลูกครึ่ง แล้วเราจะเป็นตัวแทนประเทศไทยได้ยังไง หน้าตาเหมือนจระเข้บ้างอะไรบ้าง ซึ่งครั้งแรกเวลาที่โดนก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ แต่ว่าที่มันจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็คือคนที่เป็นอวตารนะคะ หรือว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นกูรู คนที่ตัวเองเป็นวงใน ทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะคะ เขาก็จะเริ่มแบบโจมตีขึ้นเรื่อยๆ การที่เขา เริ่ม compare เริ่มเปรียบเทียบเรากับคนอื่น การที่เขาเริ่มมาทำให้เรารู้สึกด้อยกว่าเดิม การที่ทำให้เรารู้สึกเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เคยมีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น การที่เขามาว่าเราว่าเราเป็นนางงามลวงโลก การที่เขาให้ข่าวร้ายกับเรานะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนเวลาที่เราออกมาพูด คนอื่นก็จะถามเราว่า เออ แล้วไหนหลักฐานล่ะ แล้วเราก็จะรู้สึก fail นิดนึงว่า เออ แล้วทำไมอยู่ไปเชื่อคนอื่น โดยที่เขาไม่มีหลักฐานมาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ทำไมมาถามตัวเราว่าแล้วหลักฐานของเราอยู่ไหน เคยถึงขั้นโดนโจมตีหนักๆ จนฟ้าใสก็มีอาการเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งถามว่าทุกวันนี้ดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น แต่ว่ามันยังไม่หายเป็นปกติสักทีเดียว ยังมีช่วงที่รู้สึกว่าเออกลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วมันยากที่จะทำให้เรารู้สึกดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ words have power การที่เราพูด การที่เราเขียน การที่เราแชร์อะไร โดยที่เราไม่รู้ว่านั่นคือเรื่องจริงหรือไม่ เป็นสิ่งที่สามารถทำให้อีกคนหนึ่งกระทบถึงสุขภาพจิต และอาจจะทำให้เขาเศร้า เป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะโพสต์ ถ้าเราไม่อยากเผลอไปทำร้ายคนอื่น เราควรจะตระหนักอะไรบ้างก่อนที่จะโพสต์ ฟ้าใสนะคะ search ออนไลน์เลย มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เขียนว่า think before you post ก็คือ T H I N K T ก็คือ True สิ่งที่เราโพสต์มันเป็นความจริงหรือเปล่า H ก็คือ Helpful สิ่งที่เราโพสต์มันจะช่วยเหลือคนอื่นยังไงบ้าง I is it inspiring มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้หรือไม่ N is it necessary มันจำเป็นไหมที่เราจะโพสต์หรือแชร์ข้อมูลนี้ และ K is it kind มันใจดีกับคนอื่นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมองอีกแบบนึง แล้วเราได้คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งไหมว่าถ้าเกิดเขาอ่านแล้วเขาจะรู้สึกยังไง ดังนั้นนะคะ ฟ้าใสเชื่อว่าถ้าทุกคน think หรือว่าคิดก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ เชื่อว่า cyberbully จะสามารถลดลงได้อย่างแน่นอนค่ะ